ถ้าคุณรู้จริงก็พูดออกมา
สวัสดีสวีดัตทุกคนนะคะมารอกินข้าว
หรือว่าทางไทยรัฐมันกล้าโม้หรือว่าพวก
กินสั่ง
เออ มั่วเว้ย
ก๋วยเตี๋ยว
ผมไม่รู้อะไรหรอก
เย็นตาโฟกับแม่ไปแล้ว รอก่อน
เราต้องการที่จะรู้ความจริง
ขอบคุณค่ะ
ความจริงอะไรวะ
เส้นอะไรจ๊ะ
เอาเส้นเล็กค่ะ
บอกว่าไม่รู้เรื่องไงมั่ว เดี๋ยวครับคุณเจครับใจเย็นๆก่อนครับ
ชาเขียวน่ากินมาก
เราทุกคนต้องคุยกันดีๆนะครับ
มานะมาเที่ยวภูเก็ตกันเร็วเร็ว
คุณต้องเชื่อใจผมนะครับ
มากระตุ้นเศรษฐกิจหน่อยเร็วเงียบมาก
คุณมีปัญหา ต้องคุยกัน
<laughs> เงียบมาก
ตอนนี้มันถูกบริษัทที่ไทยเล่นงาน
เรื่องจริง
คุณต้องให้ความร่วมมือกับพวกเรานะ
เงียบแบบไม่มีคนเลย
เหรอ
เงียบจริง
เราเป็นพวกเดียวกันนะครับ คุณเชื่อพวกเรานะพวกเรามา
แบบหนูเดินเข้าไปข้างในมีร้านเซ้งด้วยนะตั้งหลายร้านงงมาก
เรื่องจริงเลยเงียบมาก
เขาเซ้งเขาติดป้ายเซ้งเยอะมาก
สุดยอดเลยคืนนี้
เออปีนี้คือแบบ
อย่างนี้คนอื่นก็หาเจอดิวะ
หนูทำงานอยู่ป่าตองก็เงียบพี่
คุณไม่ต้องกังวลเลย
มีแต่อินเดีย
พวกเราดูแลคุณเอง หรือถ้าเกิดว่าคุณ
อินเดียกับอาหรับมาเที่ยวบ้านเราเยอะ
กลัว เราหาเอง
แล้วเขาไม่ใช้เงิน
เป็นตำรวจอ่ะ คุณคิดเอง
คนไทยด้วยกันมาเที่ยวภูเก็ตนะทุกคน ถ้าคนละครึ่งออกอ่ะมาเที่ยวภูเก็ตกันนะ เพราะว่า เหมือนว่าคนละครึ่งมันจะออกเร็วๆนี้ไหม รัฐบาลเขาจะ กระตุ้นเศรษฐกิจไทยตอนนั้นน่ะ ช่วงโควิดน่ะ มันไม่หนักเพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าเรามีคนละครึ่งกันไง คนละครึ่งมันทำให้แบบ นักท่องเที่ยวอย่างน้อยคนไทยก็มาเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยทุกคน จริงๆ อันนี้คือเขาบอกว่าจะมีแผนแบบให้คนละครึ่งกันแบบกระตุ้นเศรษฐกิจไม่รู้ว่าจะจริงไหม จริงเท็จแค่ไหนเรามาดูกัน เนาะทุกคน
แต่ไม่มีแล้ว ไม่รู้หรอก
มีหลานละมีหลายร้านในเมืองภูเก็ตเนี่ย ข้างในเลยนะ เขาเขาเซ้งเขาขายเขาขายออกตลาดนะเพราะว่ามันไม่มีคนซื้อของ มันไม่มีนักท่องเที่ยว มันไม่มีเลยอ่ะเข้าใจถูกไหมมันไม่มีเลย
กินเครื่องทำทำใหญ่ๆ
เออมันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแม่ ตอนนี้มันเช้าอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้มันมันเป็นตลาดกลางคืนด้วยไง เงียบ เงียบจริงๆแม่
สบายดีแล้วท่าน
สู้ไปด้วยกัน
จริงเหรอ
สู้ไปด้วยกัน
ไม่
คือแดดร้อนมาก แต่ว่าอากาศดีนะฝนลมมันเย็นดีอ่ะ
จะมีท้องอีกทำไมวะ
มันมาถ่ายรูปกับอันนั้นนาฬิกา นาฬิกาสีเหลืองนะ ใหญ่ๆที่ภูเก็ตอ่ะ นาฬิกา มันเป็นที่เช็คอินของเมืองภูเก็ตไง แบมมาอยู่แบมยังไม่มาเช็คอินเลยแบมก็เลยมาที่นาฬิกาสีเหลือง อืมตอนนี้มันเช้าอยู่มั้งก็เลยไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวกันแต่ว่าต่างชาติก็เดินกันอยู่แต่ไม่ได้เยอะ อืม แต่ว่าเขาทาสีเขายังมีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะมีแบบความเป็นความดั้งเดิมของภูเก็ตน่ะ อย่างเช่นแบบว่า ธนาคารอย่างเงี้ยยังมีความเป็นแบบคลาสสิกนะเป็นแบบภูเก็ตภูเก็ตน่ะ
จะว่าไปแล้ว
<laughs> เออมันมีความเป็นภูเก็ตน่ะเข้าใจไหม
เขาโรคจิต
รถเยอะมาก
มันน่าจะเป็นแบบนั้น
ตรงที่วงเวียนนาฬิกาน่ะ
และจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้
ถ้าอยากได้รูปสวยๆต้องมาแต่เช้า
ทำเป็นรู้เรื่อง
ช่วงเช้าเช้าคนไม่ค่อยเยอะเนี่ยช่วงประมาณเนี่ย
หรือเปล่า ครับ
โอ้ลมแห้งโอ้
อลิสา
ลมเฮียเหรอ
จัดเป็นของน้องใช่ไหม
ลมเฮียลมเฮีย
นัดเจอกันใหม่นะ
ลมแห้งโคตร
ไปนั่งเลย นะ อย่างนี้เหรอไอ้อาทิตย์ เออเออเออ เนี่ยแล้วเป็นอย่างเงี้ย เวลาพูดเรื่องผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วเราอ่ะ
ทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกับหนู มากินก๋วยเตี๋ยวกับหนูเย็นตาโฟเส้นเล็ก มามะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับแบมแบมมะ เงียบตัวเองเงียบ แบมว่าไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะดูจากสีสัน ใช่ไหม มันเดิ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 น เดินดูสังเกตผู้คน
ละครสะท้อนชีวิต
ที่นี่มันมีหลายวัฒนธรรมอ่ะ
หวานใจมาประกอบ
ร้านของฝากเยอะนะ
เวลาหนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาที ช่องสามกดสามสิบสาม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ
อืม
บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้ สนับสนุนโดยไฮลักซ์รีโว สวัสดีครับ และนี่คือรายการ ทีเด็ดลูกหนี้ งบประมาณของเราเมื่อไหร่หนี้คุณจะไม่มีต่อไป เพราะว่า